นี่ค่ะ ออกตัวปฏิเสธทันควันนะคะ หนุ่มอาอานัทพลหลังมีข่าวว่าเป็นพ่อสื่อพ่อชักหนุ่มทหาร ให้กับอดีตคนรักอย่างสาวเป้ยปานวาด ประจวบเหมาะกับที่แว่วมาว่าสาวเป้ยกับหวานใจหนุ่มเต็มกำลังระหองระแหงกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่อันนี้เรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีใครเข้ามาแล้วก็อาก็ไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นพ่อสื่อ หรืออะไรไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้เลยครับ
เขาบอกว่าเป็นมีเราก็มีส่วนด้วยแบบว่าอาจจะแบบไปกินข้าวติดต่อกันอยู่ทำให้เขาหึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไปมีส่วน
อ๋อตั้งแต่โน้นนั่นเลยเหรอ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ จริงๆแล้วอาก็ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆเลยก็ไม่ได้มีอะไรก็เป็นเพื่อนกันปกติธรรมดาเลยครับติดต่อกันไหมน้อยมากครับน้อยมากคืออาก็โทรไปหาเป้ยบอกว่าเฮ้ยยืมเกมเล่นหน่อยตอนนี้บีบีหายแล้วเบื่อมาก เวลาไปไหนมาไหนก็เบื่อก็ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยครับก็เลยยืมเกมมาเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะให้แฟนคลับโทรไปนะเดี๋ยวนัดกันเองแล้วกันว่าจะเอาไปเอาให้ที่ไหนอะไรกันยังไงคืออาไม่พยายามไม่ไปเจอดีกว่า
แล้วตัวอาได้อยู่ในกลุ่มหรือว่ารู้จักในกลุ่มครีมที่ว่ามีลูกนายทหารอะไรที่พัวพันส่วนตัวเรารู้จักกับเขาหรือเปล่า
ไม่รู้เลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบเลิกลากันจริงเพราะว่าเหมือนก็อัพกันอยู่อาจะให้กำลังใจ
ก็คุยกันเยอะๆดีกว่าครับก็แบบว่า แต่ว่าจริงๆก็มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาทั้งสองคนนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้กำลังใจก็อยากจะให้ คุยกันดีๆถ้าเกิดแบบว่าเลิกกันไปแล้วจริงๆก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ก็เป็นห่วงในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่สามารถทำได้
ส่วนเรื่องหัวใจของตัวเองหนุ่มอาขอโฟกัสเรื่องงานก่อน ไว้มีเข้ามาเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ